เศรษฐกิจไทยกำลังเผชิญกับปัญหาที่สำคัญและรุนแรงคือค่าเงินบาทที่แข็งค่าขึ้นอย่างรุนแรงและมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและผู้คนในประเทศอย่างมาก แต่เหตุผลที่แข็งค่านี้มีอยู่ที่ไหน มีคนเชื่อว่าเป็นเงินปริศนา มีคนบอกว่าเพราะดอลลาร์อ่อนค่า แต่จริงๆแล้วมันมีเหตุผลอื่นๆอีกมากมายที่ทำให้เงินบาทแข็งค่าขึ้นมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้น 17% ใน 17 เดือนผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยอย่างรุนแรง ดร.ศุภวุฒิ สายเชื้อประธานคณะกรรมการสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ สศช.ได้เผยว่าค่าเงินบาทแข็งค่าขึ้นอย่างรุนแรงในช่วง 17 เดือนที่ผ่านมาทำให้เศรษฐกิจไทยเผชิญกับผลกระทบที่รุนแรงจนเกิดการเรียกร้องให้ธนาคารแห่งประเทศไทย ธนาคารแห่งประเทศไทย มาดูแลปัญหาค่าเงินซึ่งเป็นปัญหาที่ยังคงเป็นกำเนิดขึ้นอยู่อย่างต่อเนื่อง แต่ที่น่าสนใจคือค่าเงินบาทแข็งค่าไม่ได้เพียงแต่เป็นผลจากดอลลาร์ที่อ่อนค่าเท่านั้นแต่มีอีกหลายปัจจัยที่ทำให้บาทแข็งค่าขึ้นอย่างมากซึ่งถือว่าเป็นปัญหาหลักที่ทุกฝ่ายกำลังบ่นและได้รับผลกระทบ แข็งค่าไม่ได้เพียงแต่เพราะเงินปริศนา เงินปริศนา Net Error Animation NEO หรือกระแสเงินที่ไม่สามารถแสดงได้ว่ามาจากที่ไหนหรือไปไหนถูกระบุว่ามีผลต่อการแข็งค่าของเงินบาทแต่ดร.ศุภวุฒิได้ยอมรับว่าข้อมูลใหม่จากธนาคารแห่งประเทศไทยที่ปรับปรุงตัวเลขเงินปริศนาในบัญชีดุลการชำระเงิน Balance of Payments BOP ที่เดิมรายงานไว้ที่ 530,000 ล้านบาทได้ถูกปรับลดลงเหลือเพียง 230,000 ล้านบาทนั้นเป็นไปตามความจริง และตามการแจ้งของธนาคารแห่งประเทศไทยว่าเงินจำนวนมากสามารถหาที่มาที่ไปได้จากหน่วยงานอื่นๆเช่นกรมศุลกากรและกรมพัฒนาธุรกิจการค้าซึ่งยังมีส่วนที่ยังอธิบายไม่ได้เหลืออยู่ประมาณ 5,000 ล้านดอลลาร์ต่อปี ดังนั้นเงินปริศนาไม่น่าจะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้บาทแข็งค่าขึ้นอย่างมากถึง 17% 3 ปัจจัยพื้นฐานที่ทำให้บาทแข็งค่า ดร.ศุภวุฒิได้ระบุว่ามี 3 ปัจจัยหลักที่เป็นหลักฐานของปัญหาการแข็งค่าของเงินบาทซึ่งธนาคารแห่งประเทศไทยต้องให้ความสำคัญมากๆ อัตราเงินเฟ้อต่ำกว่าประเทศอื่นทำให้เงินบาทมีการเสื่อมค่าเฉลี่ยเพียง 1.1% ต่อปีในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเทียบกับเงินดอลลาร์ที่เสื่อมค่าประมาณ 2.85% ต่อปีความแตกต่างของอัตราเงินเฟ้อนี้ทำให้เงินบาทแข็งค่าขึ้นในระยะยาวตามหลักการอำนาจซื้อที่เท่าเทียมกัน Purchasing Power Parity ดุลบัญชีเดินสะพัดเกินดุลต่อเนื่องทำให้เงินไหลเข้าอย่างต่อเนื่อง ซึ่งส่วนหนึ่งมาจากการที่กำลังซื้อในประเทศอ่อนแอทำให้ต้องพึ่งพาการขายสินค้าไปต่างประเทศส่งออกซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้บาทแข็งค่า รูปแบบการเข้าแทรกแซงของธนาคารแห่งประเทศไทยที่เป็นแบบค่อยเป็นค่อยไปและเป็นแบบ reactive เพื่อป้องกันไม่ให้ค่าเงินแข็งเร็วแต่การแทรกแซงในรูปแบบนี้ทำให้คนในตลาดทราบดีว่าผู้ที่ถือเงินบาทจะสามารถทำกำไรได้ตลอดทางในระยะยาวเนื่องจากเงินบาทจะแข็งค่าขึ้นปีละ 1-2% ดร.ศุภวุฒิเน้นย้ำว่าการแข็งค่าของเงินบาทที่ 17% ใน 17 เดือนนี้ยังไม่ตอบโจทย์ของหลายฝ่ายที่กังวลเรื่องบาทแข็งและเห็นว่าปัญหาพื้นฐานทั้ง 3 ข้อนี้เป็นเรื่องที่ใหญ่กว่าปัญหาเงินปริศนามาก แต่เมื่อพูดถึงการแข็งค่าของเงินบาท มีคนบางคนอาจมองว่าเป็นสิ่งที่ดี แต่มีคนบางคนอาจมองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีทำให้เกิดความคิดแตกต่างกันอย่างมากคุณคิดยังไงกับปัญหาค่าเงินบาทที่แข็งค่านี้ มีความเห็นว่ายังไง มาถามตัวเองกันว่ามันเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี มีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและผู้คนอย่างไร มาถามตัวเองกันและมาพูดคุยกันเพื่อค้นหาคำตอบด้วยกัน